สวัสดีครับกิติครับวันนี้กิติเอาที่ดินมาฝากครับเป็นที่ดิน สวนยางนะครับอยู่ใกล้กับวัดห้วยมงคลประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับสี่ร้อยเมตร นะผมดูจากพิกัดนะครับอยู่ในตำบล ตำบลทับใต้นะอำเภอหัวหิน นะจังหวัดประจวบ นะครับเป็นที่ดินสวนยางเนื้อที่ทั้งหมดห้าไร่นะครับเขาขายไร่ละ ห้าแสนห้าหมื่น บาทต่อรองได้ครับต่อรองได้ครับห้าไร่ เดี๋ยวเรามาดูที่ดิน แปลงนี้ดีกว่าครับ ผมดูแล้วครับนี่ดูในพิกัดนะฮะ ก็ ตำบลทับใต้อำเภอหัวหิน นะครับ มีนี่ มีท่อน้ำดิบด้วยนะครับ เปิดน้ำโอ้โหนี่ฮะท่อน้ำดิบน้ำใช้ได้เลยนะนี่ท่อใหญ่เลยนะนี่ ปั๊มเปิดวาล์วเปิดน้ำเห็นไหม ท่อใหญ่นะ ใช้ได้เลยการเกษตรนะท่านดูดูแรงเนี่ยน้ำมามาจากเขื่อน นะครับ ตรงนี้ อยู่ใกล้เคียงอะไรมั่งก็อยู่ใกล้เคียงนี้ฮะวัดห้วยมงคลอยู่ฝั่งนี้นะนี่อยู่ฝั่งนี้ นะประมาณสัก สี่ร้อยถึงห้าร้อยเมตรนะครับแต่ว่าเข้ามาข้างในนะเข้ามาข้างในนะตรงนี้บรรยากาศให้ดูนะอันนี้ตรงนี้สวนอ้อยอ่าบางสวนก็สวน อ่า อ่าสับปะรด แต่ตรงนี้เจ้าของก็ปลูกยางพารานะครับขนาดเนื้อที่ขนาดอายุของยางพาราเขาประมาณสัก ห้าปีหกปีแล้วนะครับ อ่ะ ก็ดีฮะดู มีบ่อน้ำดิบด้วย นะท่อท่อส่งน้ำดิบนะครับซึ่งใช้ใน เนี่ยหมู่บ้านนี่แหละท่อใหญ่นะมาจากเขื่อนนะสรุปว่าทำการเกษตรได้นะดูท่อใหญ่นะ หน้ากว้างนะครับประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรนะครับหนูหัวมุมฝั่งนู้นเสาไฟฟ้านะ นะเสาไฟฟ้านะ เสาไฟฟ้า ระหว่างเสาไฟฟ้าก็ ดูแล้วก็เยอะนะ อ่าหนึ่งสองสามสามสามครึ่งนะอ่านู่นจากตรงนี้หัวมุมตรงนี้นี่ ท่อส่งน้ำนะนี่สวนยางแนวนี้นะ แนวเนี้ยสวนยางเนี่ยแนวแนวต้นปาล์มเนี่ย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 ตั้งตรงนี้เลย หัวมุมนี่หลักดูหลักเขาแล้วกันเนี่ยเนี่ยหลักเกตนี่ หลักเกตปูนยิงตรงไปข้างในนน นะครับส่วนส่วนยางพาราขนาดอายุข้อประมาณห้าหกปี นะครับห้าหกปีนะครับนี่ ความลึกของของพื้นที่นี่ก็ประมาณสักสองร้อยเมตร สองร้อยเมตรนะครับ ความกว้างก็ประมาณหนึ่งร้อยเมตร ประมาณนะผมประมาณเพราะว่า เจ้าของตอบไม่ได้นี่เขาบอกเขาไม่เคยวัดนะ <laughs> เอาเป็นว่าความกว้างประมาณหนึ่งร้อยลึกประมาณสองร้อยเมตรนะครับ นี่สวนยางครับสวนยาง ที่ดินโฉนดอ่านสสามกนะนสสามกบอกก่อน อ่าขายได้ละห้าแสนห้าหมื่นบาทต่อรองได้นะครับยกแปลงนะครับก็ลองคูณดู ห้าไร่ห้าห้าเท่าไหร่ ห้าห้ายี่ห้าสองล้านกว่านะต่อรองได้ครับต่อรองได้ ที่ดิน ใน นาตับใต้นะตรงนี้นาตับใต้นะ อำเภอหัวหินอยู่ใกล้ๆวัดห้วยมงคลผมให้ราคาร้อยเมตร นะครับห้าร้อยหรือว่าหนึ่งกิโลประมาณนี้ผมว่าน่าจะไม่ถึงนะเมื่อกี้นะผมพยายามกะกะมา แต่เข้ามาข้างในนะมีถนนอยู่ตรงนี้สาธารณะตรงนี้ก็สาธารณะ ตรงนี้ก็ถนนนะฮะ ถนนไปออกไหนฮะนู่นไปออกนู่นดูสวยฟ้านะไปนู่นข้างหลังนะครับ โอเคนะครับที่ดิน อ่านสสามก นะครับนี่หลักเขตหัวมุมฝั่งขวามาดู เสาปูนที่ตรงเสาไฟฟ้านะฮะ ตรงนี้เป็นถนนสาธารณะนะครับหน้าที่ดินนะครับ สาธารณะเนี่ยฮะลักษณะนี่เมื่อกี้กิติมาทางนี้แต่จอดรถตรงนู้นนะ นี่ฮะหลักเขต หลักเขตเสาปูนเห็นไหม นี่ฮะ โสดแนวสุดท้ายของ สวนยางนี่อยู่นี่ฮะไปลึกไปถึงนู่นนะท่านผู้ชม ลึกเข้าไปข้างในนะสองร้อยเมตรหนักกว้างนู้นไปนู่นนะ ที่เสาไฟฟ้าเนี่ยต่อต้นนี้นะ อ่าระหว่างเสาประมาณสามสามช่วงเสาไฟฟ้าครึ่งนะครับหนึ่งร้อยเมตรแล้วกัน นะครับพื้นที่ก็สะดวกผมไม่เดินข้างในนะ <laughs> หญ้ายังไม่ได้ตัดเลย <laughs> ยางยังไม่เบิกหน้าเลยท่านผู้ชมเนี่ยมาดูต้นยาง นะยางยังไม่ได้เบิกหน้ายางเลย นี่ฮะต้นยาง ยังไม่ได้เบิกหน้ายางนะอ่าแต่ละต้น มันก็มีเลือดหลั่นกันไปมีต้นเล็กผสมอยู่บ้าง เก็บสักปีสองหน้า เบิกยางนะสอง นะครับ ผม นี่แล้วนะผมสรุปให้ฟัง อ่าที่แปลงอยู่ ที่ดินอยู่ แล้วกันห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย เมตรแล้วกันนะครับเพราะว่าต้องออกตรงนี้มันจะอ้อมไหม ถ้ายิงตรงไปตรงนี้ก็ประมาณสัก ไม่ถึงอะ ห้าหกร้อยแต่ถ้า เข้ามา ลาดยางเส้นหลักของ ที่วิ่งมาจาก ห้วยมงคลอะนะ โอเคครับ ที่ดินจำนวนห้าไร่ขายได้ละห้าแสนห้าหมื่นบาทต่อรองได้โฉนดก็ไม่ใช่นะนส มานะครับ ยาง สองนี้ตัดได้